สวัสดีครับ วันนี้มาเป็นคลิปแก้นะครับ เกี่ยวกับโปรเจคเตอร์นะครับ Mecool KP1 นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าการ set up เครื่องนะครับ ไม่สามารถทำผ่านรีโมทได้ ตอนนี้มันมีข้อวิธีการแก้ปัญหาแล้วนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้อง set up เครื่องที่ panel ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับทำไปด้วยกัน โอเค อันนี้คือรีโมทของ Mecool นะครับ Mecool เนี่ยมันจะมีปุ่มทั่วไปนะครับ เหมือนเหมือน Mecool ที่เป็น Mecool เค เอ็ม ทู ก็คือเป็น Android Box นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ การจัดวางตำแหน่งแค่ไม่มีโลโก้ของ Mecool Screen อยู่นะครับ ก็สมมุติว่าผมเข้าไปนะครับ ผมเลือกที่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งก่อน กด เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เนี่ย มันจะวิ่งเข้าสู่หน้านี้ครับ หน้าสู่การ set up เครื่อง โคตรง่ายเลยครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ อ่ะ ไป Setting นะครับ Picture Mode นะครับ เป็น Vivid นะครับ Temperature เอ่อ Color Temperature ผมเลือกเป็น Warm นะครับ Aspect Ratio สิบหกต่อเก้า มันมี สี่ต่อสาม อีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็น Auto นะครับ ก็ สิบหกต่อเก้า นะครับ เป็นปกตินะครับ Noise Reduction ผมเลือกเป็น Middle อ่า ผมเลือกเป็น Low อ่า โอเค ก็แค่นี้ครับ ปึ๊บ ออกมานะครับ Projector Placement นะครับ ก็คือการจัดวางตำแหน่ง Projector นะครับ อันนี้คือวางด้านหน้านะครับ ถ้าห้อยไปที่เพดานนะครับ ก็เลือกเป็น Ceiling นะครับ เดี๋ยวนะ กดผิด โอเค ห้อยเพดานนะครับ อันนี้ห้อยด้านหน้า อันนี้ห้อยจากด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหน้า อันนี้วางโปรเจคเตอร์ไว้ด้านหลังจอนะครับ ก็เลือกเป็น front นะครับ แล้วก็ อันนี้คือ Digital Zoom นะครับ อยู่ในโหมดของ Picture นะครับ กดเข้าไปนะครับ Zoom in ได้ ลดขนาดนะฮะ ตีง่ายๆไปนะครับ Back ออกมาโดยกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนกดปุ่มวงล้อเนี่ยครับ Sleep Timer ไม่ได้ตั้งไว้นะครับ ภาษาเนี่ยเลือกได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอื่นๆ ซึ่งไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ Sound Mode ผมเลือกเป็น Movie นะครับ โฟร์ เค เอ่อ โฟร์ ดี Keystone นะครับ ก็ปรับ H นี่คือ Horizon นะครับ น่าจะเป็นเส้นแนวนอนนะครับ V นะครับ ก็คือเป็นแนวแนวตั้งนะครับ Rotate คือการปรับหมุนนะครับ อย่างเงี้ยครับ ปื๊ด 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 นะครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องเล่นนะครับ มันวางไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ตรงกับจอเป๊ะๆนะครับ มันจะทำมุมกับประมาณ สิบห้า องศาจากจอนะครับ แล้วก็ Auto Adjust นะครับ มันเป็น Off อยู่ เราก็ไป On มันก็ได้ครับ มันปรับให้เรานะฮะ แล้วก็ Back กลับมา ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ไปที่ Source ครับ เดี๋ยวนะ ผมไปตรงนี้นิดนึง โอเค ซอฟต์แวร์อัปเดตใช้ ยู เอส บี นะครับ ผมไปที่ Source นะครับ จริงๆ เนี่ยไอ้เครื่อง Mecool KP1 เนี่ยมันมี เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งหมด สาม พอร์ตนะ อันนึงมันจะไม่โชว์ให้เห็นก็คือเป็นที่เสียบของ เค ดี ห้า หรือว่า Mecool Stick นะครับ อันแรกเป็น ยู เอส บี นะครับ ก็สามารถเล่นไฟล์หนังได้นะครับ อ่า โอเค มี Movie มี Music มี Photo มี Text ให้เลือกหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีอะไรเสียบอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีผลอะไรนะฮะ ผม back ออกมา อ่าโอเค ผมเลือกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ต่อเข้ากับ Xbox อยู่นะครับ อ่า นี่คือ Xbox นะครับ ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะ นี่นะครับ Xbox โอเค back ออกมา ไม่มีอะไร ก็ไปที่กดปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าเกิดผมจะกลับเข้าสู่เมนูหลักล่ะ เมนูหลักของ อ่า เค ดี ห้า หรือว่า Mecool Stick ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ให้กดปุ่ม Home เนี่ยครับ มันเข้าสู่ ที วี Stick นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แค่นี้เองครับ การใช้งานง่ายมากครับ ภาพสวยนะครับ รายงานสเปคอีกนิดนึงนะครับ Mecool KP1 นะครับ Full HD นะครับ ความสว่าง เจ็ดร้อย ANSI Lumens นะครับ คอนทราสต์อยู่ที่ หมื่น ต่อ หนึ่ง หมื่น ต่อ หนึ่ง ผมว่าโอเคนะ แล้วก็เป็น LCD Projector นะครับ อายุการใช้งานหลอดเนี่ยเขาแจ้งมาว่า สามหมื่น ชั่วโมง ตีไว้ว่าสัก สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงก็คุ้มแล้วครับ ดูหนังได้ หมื่นสองพันห้าร้อย เรื่องนะครับ ถ้าเรื่องละ สอง ชั่วโมงนะ แล้วก็เป็น LCD Projector เครื่องเดียวเลยครับ ที่ผมรู้สึกว่าขอบตัวอักษรชัดครับ เนี่ยครับ ปกติ เวลาอ่านเนี่ย มันจะไม่เห็นเลยครับ มันจะจางเลยครับ เป็นเหมือนตัวตัวอักษรซ้อนกันนะครับ เค สาม อะไรก็เป็นครับ แต่ไอ้เครื่องเนี้ยไม่เป็นครับ Mecool ไม่เป็นนะครับ สนใจเอาโปรเจคเตอร์นะครับ ไปดูหนัง ไปดูบอลนะครับ ต้อนรับบอลโลกนะครับ ทักมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด Mecool KP1 ราคา แปดพันสามร้อย บาทครับ ขอบคุณครับ